สำหรับการตั้งค่าและการใช้แพลตฟอร์ม Exness สำหรับการซื้อขายสินทรัพย์ต่างๆ เช่น Crypto ทองคำ และ ฟอเร็กซ์ นี่คือรายละเอียดขั้นตอนต่างๆ ที่จะช่วยให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตั้งค่าบัญชี Exness หนึ่ง สมัครและสร้างบัญชี คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือด้านล่าง Exness แล้วคลิกที่ลงทะเบียน กรอกข้อมูลส่วนตัวตามที่ระบบร้องขอรวมถึงอีเมล และหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้จริง ตั้งค่ารหัสผ่านที่มีความปลอดภัย จากนั้นยืนยันบัญชีด้วยรหัสยืนยันที่ส่งไปยังอีเมล หรือโทรศัพท์มือถือ สอง การยืนยันตัวตน เข้าสู่ระบบและไปที่หน้าบัญชีของฉัน แล้วเลือกยืนยันบัญชี อัปโหลดเอกสารที่ใช้ในการยืนยันตัวตน เช่นบัตรประชาชนหนังสือเดินทางหรือบัตรขับขี่ อัปโหลดเอกสารยืนยันที่อยู่เช่นใบแจ้งค่าไฟฟ้าใบแจ้งยอดบัตรเครดิต หรือบัญชีธนาคารที่แสดงที่อยู่ สาม ตั้งค่าบัญชีซื้อขาย ในแถบบัญชีซื้อขาย เลือกสร้างบัญชีใหม่ เลือกประเภทบัญชีเช่นบัญชี Standard Raw Spread หรือ Zero Spread ขึ้นอยู่กับค่าธรรมเนียมและการกระจายสเปรดที่ต้องการ กำหนด Leverage Leverage และสกุลเงินของบัญชีที่ต้องการเช่น ยู เอส ดี หรือ ที เอช บี ตั้งค่ารหัสผ่านสำหรับบัญชีซื้อขาย การใช้งานแพลตฟอร์ม Exness หนึ่ง ดาวน์โหลดและติดตั้ง เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า ไปที่หน้าดาวน์โหลดในเว็บไซต์ Exness และเลือก MetaTrader สี่ หรือ MetaTrader ห้า ตามความถนัด ดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรมจากนั้นล็อกอินด้วยข้อมูลบัญชีซื้อขาย สอง การฝากเงิน เข้าสู่บัญชี Exness ของคุณไปที่เมนู การเงิน แล้วเลือก ฝากเงิน เลือกวิธีการฝากเงินเช่นโอนผ่านธนาคารในประเทศ e-wallet หรือ Cryptocurrency กรอกจำนวนเงินและทำตามขั้นตอนการฝากที่ระบบระบุ สาม การตั้งค่าการซื้อขาย เปิดแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า และไปที่หน้าต่าง Market Watch เพื่อดูคู่สกุลเงิน หรือสินทรัพย์ที่ต้องการซื้อขาย คลิกขวาที่สินทรัพย์และเลือก Chart Window เพื่อเปิดกราฟราคา ใช้เครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิคเช่น Fibonacci Retracement Moving Averages หรือ Indicators อื่นๆ เพื่อช่วยในการตัดสินใจ สี่ การเปิดคำสั่งซื้อขาย เลือกสินทรัพย์ที่ต้องการเช่น บี ที ซี ยู เอส ดี เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี หรือคู่สกุลเงินอื่นๆ คลิกขวาที่สินทรัพย์และเลือก New Order หรือกดปุ่ม เอฟ เก้า กรอกจำนวนล็อตเลือกประเภทคำสั่ง เช่น Market Order หรือ Pending Order และตั้งค่า Stop Loss และ Take Profit ตามแผนการเทรด คลิก Sell by Market หรือ Buy by Market เพื่อเปิดคำสั่ง ห้า การติดตามและจัดการคำสั่ง ตรวจสอบคำสั่งที่เปิดอยู่ในแถบ Terminal ใต้กราฟราคา ปรับ Stop Loss หรือ Take Profit ตามการวิเคราะห์ใหม่ หรือสถานการณ์ตลาด สามารถปิดคำสั่งบางส่วน หรือล็อกกำไรด้วยการคลิกขวาที่คำสั่งแล้วเลือก Modify or Delete Order หก การถอนเงิน กลับไปที่บัญชี Exness และเลือกเมนู การเงิน จากนั้นคลิก ถอนเงิน เลือกวิธีการถอนเช่นโอนผ่านธนาคาร หรือ e-wallet ตามที่สะดวก กรอกจำนวนเงินที่ต้องการถอนและทำตามขั้นตอนที่ระบุ เคล็ดลับในการใช้แพลตฟอร์ม Exness ใช้บัญชีทดลองก่อนที่จะลงเงินจริงให้ลองใช้บัญชีทดลองเพื่อฝึกฝน และทดสอบกลยุทธ์การซื้อขาย ติดตามข่าวสารใช้ส่วน ข่าวสาร บนแพลตฟอร์ม หรือเว็บไซต์ Exness เพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารที่อาจมีผลต่อการซื้อขาย จัดการความเสี่ยงใช้การตั้งค่า Stop Loss และ Take Profit เพื่อปกป้องกำไรและลดการขาดทุน เครื่องมือวิเคราะห์ใช้เครื่องมือวิเคราะห์กราฟ และ indicator เพื่อช่วยในการตัดสินใจอย่างมั่นใจ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง เรียนรู้และพัฒนาทักษะการซื้อขายของคุณด้วยแพลตฟอร์ม Exness ที่ใช้งานง่าย และมีประสิทธิภาพมาร่วมลงทุนกับเราเพื่อรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ พร้อมโปรโมชั่นรีเบทสูงสุด ศูนย์จุดห้าหกสองห้า ดอลลาร์สำหรับบัญชี Pro Zero Raw และ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ดอลลาร์สำหรับบัญชี Standard และ Cent เปิดบัญชีกับเราวันนี้เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับอนาคตทางการเงินที่มั่นคง ติดตามเราเพื่อรับข้อมูลและอัปเดตล่าสุด YouTube ช่องตามผมลงทุนคริปโต Facebook เพจตามผมลงทุนคริปโต TikTok ตามผมลงทุนคริปโต